อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะคาบนี้นะคะก็เป็นคาบวิชาฟิกฮ์ของนักเรียนชั้นป .3 นะคะวันนี้นะคะเราจะขึ้นในบทที่ 7 นะคะเป็นเรื่องของการอาบน้ำวาญิบกุสนะคะก่อนอื่นเลยนะคะเรามาอ่านดุอาพร้อมกันนะคะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมิลลิซานียัฟกะฮูกอลีร็อบบิซิดานีอิลมาวะรซุกนีฟะฮมาร็อบบิซิดานีอิลมาวะรซุกนีฟะฮมาร็อบบิซิดานีอิลมาวะรซุกนีฟะฮมาอามีน ก่อนเข้าสู่บทเรียนนะคะคุณครูขอชี้แจงแบบบันทึกการละหมาดก่อนนะคะวันนี้นะคะคุณครูก็ได้ส่งแบบบันทึกการละหมาดประจำเดือนธันวาคมนะคะเข้าไปในกลุ่มซึ่งนะคะจะมีให้เขียนชื่อนะคะให้นักเรียนเขียนชื่อชั้นให้เรียบร้อยนะคะ นักเรียนดูนะคะตาม ลูกศรสีแดงนะคะก็จะคืออันนี้เนี่ยลูกศรสีแดงอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเวลาละหมาดทั้ง5เวลานะคะก็คือซุบฮีซุฮรีอัสรีมักริบและอิชาทั้ง5เวลานะคะ ซุบฮีซุฮรีอัสรีมักริบอิชานะคะต่อมานะคะตามลูกศรสีดำนะคะในช่องแต่ละละหมาดเนี่ยก็จะมีในเวลากับกอดอใช่ไหมคะทุกเวลาเลยซุบฮีในเวลากอดอซุฮรีในเวลากอดออัสรีในเวลากอดอมักริบในเวลากอดออิชาในเวลากอดอนะคะ หากว่านักเรียนเนี่ยได้ละหมาดในเวลานะคะของแต่ละเวลาละหมาดนะคะ หากว่านักเรียนละหมาดซุบฮีตื่นทันนะคะแล้วได้ละหมาดเนี่ยก็ให้นักเรียนนะคะให้ผู้ปกครองติ๊กในช่องในเวลานะคะแต่หากว่านักเรียนนะคะไม่ได้ละหมาดในเวลานะคะหมายถึงว่า หมดเวลาไปแล้วนะคะแล้วนักเรียนได้ละหมาดชดใช้นะคะก็ให้ผู้ปกครองนะคะติ๊กในช่องกบนะคะอย่างเช่นวันที่ อย่างเช่นวันนี้นะคะวันที่13นักเรียนเนี่ย ตื่นไม่ทันซุบฮีนะคะแต่ว่ามาละหมาดชดใช้นะคะก็ให้ติ๊กในช่องกอดอ นะคะแล้วเวลาซูรีปุ๊บนักเรียนได้ละหมาดทันเวลาและอยู่ในเวลาพอดีนะคะก็ให้ติ๊กในช่องในเวลานะคะแต่ถ้าเกิดว่านักเรียนไม่ได้ละหมาดเลยนะคะละหมาดไม่ได้ละหมาดในเวลาแล้วก็ไม่ได้ละหมาดชดใช้ด้วยคือขาดละหมาดไปเลยนะคะก็ไม่ต้องติ๊กอะไรนะคะให้เว้นช่องว่างนั้นไว้นะคะโดยนะคะคุณครูจะให้นักเรียนนะคะเริ่มบันทึกการละหมาดตั้งแต่วันนี้นะคะก็คือวันที่13ธันวาคมนะคะ 2564 นะคะในช่องที่เป็นสีชมพูเนี่ยนักเรียนไม่ต้องไปย้อนแล้วนะคะเริ่มตั้งแต่ช่องที่13ได้เลยนะคะส่วนในช่องนี้นะคะช่องนี้เนี่ยช่องรวมตรงนี้นะคะก็คือให้ผู้ปกครองนะคะรวมเวลาที่นักเรียนได้ละหมาดนะคะในแต่ละวันเช่นวันที่13นักเรียนได้ละหมาด ในเวลาเนี่ยกี่เวลานะคะแล้วมีกอดอไหมถ้าสมมุติว่ามีกอดอกี่เวลานะคะ อันนี้ก็เป็นแบบบันทึกการละหมาดนะคะให้นักเรียนบันทึกตามความเป็นจริงนะคะละหมาดเป็นการงานที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้สั่งใช้ให้ลูกๆนะคะหรือว่าให้พวกเราเนี่ยละหมาดตั้งแต่ยังเล็กๆเลยนะคะเพื่อเป็นการฝึกฝนให้เคยชินกับการละหมาดนะคะและการละหมาดก็เป็นเสาหลักของศาสนาด้วยนะคะเป็นสิ่งแรกที่จะถูกสอบสวนในวันกิยามะห์นะคะหากว่าการละหมาดของเราดีอินชาอัลลอฮ์อามัลอื่นๆของเราก็ดีด้วยนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะพยายามฝึกฝนละหมาดให้ครบทั้ง5เวลานะคะแล้วก็ให้บันทึกลงในกระดาษนี้นะคะในแบบบันทึกนี้นะคะตามความเป็นจริงนะคะ การอาบน้ำวาญิบนะคะภาษาอาหรับนะคะเรียกว่ากุสลุนนะคะกอยซีลามนะคะการอาบน้ำวาญิบกุสคืออะไรนะคะเรามาดูกันนะคะกุสเป็นการทำความสะอาดร่างกายให้ปราศจากความสกปรกที่น้ำละหมาดไม่สามารถชำระได้นะคะ กุสคือการอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายนะคะโดยการอาบน้ำนี้นะคะน้ำละหมาดเนี่ยไม่สามารถที่จะชำระให้สะอาดได้นะคะคือแค่อาบน้ำละหมาดเนี่ยไม่เพียงพอนะคะต้องอาบน้ำวาญิบด้วยนะคะการที่เราจะอาบน้ำละหมาดนะคะเราอาบน้ำละหมาดเวลาที่เราเสียน้ำละหมาดนะคะแล้วเราอาบน้ำละหมาดเนี่ยก็สำหรับฮะดัสเล็กใช่ไหมคะเวลาเราปัสสาวะอุจจาระผายลมนะคะอันนี้เนี่ยเป็นฮะดัสเล็กนะคะถ้าเกิดว่าเราต้องการจะไปละหมาดนะคะเราก็จะต้องทำน้ำละหมาดนะคะก็เพียงพอแล้วนะคะแต่ฮะดัสใหญ่นะคะจำเป็นนะคะจะต้องมีการอาบน้ำวาญิบกุสนะคะการอาบน้ำละหมาดเฉยๆเนี่ยไม่เพียงพอนะคะอย่างเช่นนะคะฮะดัสใหญ่นะคะอย่างเช่นเมื่อผู้หญิงคนหนึ่งนะคะบรรลุศาสนภาวะแล้วนางเนี่ยมีประจำเดือนหรือว่าเฮดแล้วนะคะเมื่อนางหมดเฮดนะคะนางจะต้องมีการอาบน้ำกุสนะคะชำระร่างกายให้สะอาดก่อนนะคะเกิดว่านางอาบน้ำกุสชำระร่างกายให้สะอาดแล้วนะคะนางก็สามารถที่จะ ปฏิบัติละหมาดอ่านอัลกุรอานได้ตามปกตินะคะเพราะว่าในช่วงที่ผู้หญิงคนหนึ่งมีประจำเดือนเนี่ยนางไม่สามารถที่จะจับอัลกุรอานอ่านอัลกุรอานไม่สามารถละหมาดได้นะคะ เพราะอยู่ในสภาพที่ไม่สะอาดนะคะดังนั้นเมื่อผู้หญิงคนหนึ่งนะคะหมดประจำเดือนแล้วนะคะแล้วนาง จะต้องเมื่อผู้หญิงคนหนึ่งนะคะหมดประจำเดือนแล้วนะคะนางจะต้องอาบน้ำกุสทำความสะอาดร่างกายให้สะอาดก่อนนะคะถึงจะสามารถ ที่จะไปอ่านกุรอานไปละหมาดได้นะคะ นี่แหละก็เป็นตัวอย่างจากฮะดัษใหญ่ที่ว่าน้ำละหมาดไม่สามารถที่จะชำระให้สะอาดได้นะคะ ซึ่งนะคะกุสที่สมบูรณ์นะคะจะต้องเป็นกุสที่ร่างกายทุกส่วนเนี่ยเปียกน้ำนะคะเปียกน้ำเลยถ้าสมมุติว่าเราอาบน้ำร่างกายทุกส่วนเปียกน้ำนะคะจะถือว่าการอาบน้ำของเรานั้นสมบูรณ์ แม้แต่ผมหรือขนสักเส้นนะคะเราต้องไม่ปล่อยให้มันแห้งนะคะเราต้องอาบให้ทั่วเลยนะคะและร่างกายที่สะอาดนะคะเป็นที่รักยิ่งของอัลลอฮฺตะอาลานะคะและร่างกายที่สะอาดนะคะก็จะปกป้องพวกเราจากเชื้อโรคและความป่วยไข้ต่างๆนะคะน้ำเนี่ยมันเป็นของขวัญจากอัลลอฮ์นะคะเราต้องไม่ฟุ่มเฟือยเมื่ออาบน้ำกุสนะคะ น้ำเป็นของขวัญที่อัลลอฮ์ให้กับเรานะคะเราต้องใช้อย่างรู้คุณค่าใช้อย่างประหยัดนะคะไม่ฟุ่มเฟือยนะคะถ้าเกิดว่าเราถูสบู่อยู่เราก็ไม่ต้องไปเปิดน้ำทิ้งนะคะอย่าเปิดน้ำทิ้งหากว่าไม่ได้ใช้งานนะคะซึ่งนะคะการอาบน้ำกุสนะคะ ฟัรดูของการอาบน้ำกุสเนี่ยมีเพียงแค่2ประการเท่านั้นนะคะนั่นก็คือการเนียดนะคะการเนียดตั้งเจตนานะคะเมื่อน้ำจะถูกส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกายนะคะว่าข้าพเจ้าตั้งใจอาบน้ำกุสเพื่ออัลลอฮฺตะอาลานะคะและ2ก็คือการราดน้ำผ่านบนร่างกายให้ทั่วนะคะโดยให้มั่นใจนะคะว่าไม่มีส่วนหนึ่งส่วนใดเนี่ยแห้งอยู่แม้แต่ผมสักเส้นหนึ่งหรือว่าขนสักเส้นหนึ่งก็ตามนะคะคือเราจะต้องอาบให้ทั่วเลยนะคะ คุณครูจะสรุปให้ฟังอีกครั้งนะคะบทเรียนวันนี้ของเรานะคะชื่อว่าการอาบน้ำวาญิบหรือในภาษาอาหรับเรียกว่ากุสนะคะกุสก็คือการทำความสะอาดร่างกายนะคะจากความสกปรกที่น้ำละหมาดไม่สามารถที่จะชำระได้นะคะ ฮะดัสมีอยู่2ประเภทนะคะก็คือฮะดัสเล็กอย่างเช่นปัสสาวะอุจจาระหรือว่าผายลมแบบนี้เป็นฮะดัสเล็กนะคะน้ำละหมาดสามารถชำระได้นะคะคือหากว่าเราปัสสาวะหรืออุจจาระหรือผายลมไปเนี่ยแล้วเราจะไปละหมาดนะคะเราไปอาบน้ำละหมาดก็ใช้ได้แล้วนะคะก็ไปละหมาดได้แล้วแต่มีฮะดัสอีกประเภทหนึ่งคือฮะดัสใหญ่นะคะอย่างเช่นประจำเดือนเฮดนิฟาสต่างๆนะคะ หากว่ามีแล้วนะคะมีเฮดแล้วหมดแล้วเนี่ยจะไปละหมาดเลยเนี่ยไม่ได้นะคะและอ่านละหมาดก็ไม่เพียงพอนะคะถือว่ายังไม่สะอาดนะคะจะสะอาดได้ก็ต่อเมื่อ ได้อาบน้ำวาญิบกุสอย่างสมบูรณ์แล้วนะคะซึ่งการอาบน้ำวาญิบกุสที่สมบูรณ์ก็คือต้องอาบให้ทั่วทั้งร่างกายนะคะโดยไม่ให้มีส่วนใดของร่างกายที่ยังแห้งอยู่นะคะซึ่งนะคะเราเวลาที่เราอาบน้ำกุสนะคะหรือบางทีนะคะการอาบน้ำกุสที่เป็นสุนัตก็มีนะคะอย่างเช่นเวลาวันศุกร์ผู้ชายใช่ไหมคะมีสุนัตให้อาบน้ำก่อนนะคะก่อนไปละหมาดวันศุกร์นี่ก็เป็นการอาบน้ำกุสเหมือนกันนะคะ หรือว่าในช่วงจะไปคลองเอียรอมนะคะก็ต้องมีการอาบน้ำเหมือนกันนะคะซึ่งการอาบน้ำกุสนะคะฟัรดูของมันมีแค่2อย่างเท่านั้นนะคะก็คือการเนียตตั้งใจว่าข้าพเจ้าตั้งใจอาบน้ำกุสเพื่ออัลลอฮฺตะอาลานะคะและ2ก็คือการราดน้ำบนร่างกายให้ทั่วเลยนะคะอย่าให้เหลือเส้นผมหรือขนสักเส้นนะคะที่ยังแห้งอยู่เราต้องอาบให้ทั่วจนมั่นใจว่าทุกส่วนของร่างกายของเราเนี่ยเปียกน้ำหมดแล้วนะคะซึ่งเราจะต้องอาบน้ำกุสอย่าง รู้คุณค่านะคะจะต้องไม่ใช้น้ำอย่างสิ้นเปลืองนะคะเพราะว่าน้ำเนี่ยเป็นของขวัญจากอัลลอฮฺตะอาลานะคะเราจะต้องใช้อย่างรู้คุณค่านะคะหากว่าไม่ได้ใช้งานแล้วก็ให้ปิดนะคะซึ่งนะคะวันนี้นะคะเราจะมาดูในส่วนของแบบฝึกหัดด้วยนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะทำแบบฝึกหัดนะคะนักเรียนก็อ่านในหน้าที่62อีกครั้งหนึ่งนะคะแบบฝึกหัดจะมีอยู่2ตอนด้วยกันนะคะก็คือ จงเติมประโยคต่อไปนี้ให้สมบูรณ์นะคะ จงเติมประโยคต่อไปนี้ให้สมบูรณ์มีอยู่4ข้อนะคะคุณครูยกมา2ข้อนะคะข้อแรกเขาบอกว่ากุสเป็นจุดๆร่างกายให้ปราศจากความสกปรกที่จุดๆคุณครูใบ้ให้นะคะว่าคำตอบของข้อ1 2 3 4เนี่ยอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมทั้งหมดเลยนะคะอย่างเช่นข้อแรกนะคะกุสเป็นอะไร เป็นการทำความสะอาดนั่นเองนะคะเราก็เติมไปนะคะว่าการทำความสะอาด คุณครูอาจจะเขียนไม่ค่อยสวยนะคะนักเรียนลองดูในสี่เหลี่ยมเลยนะคะ นักเรียนเขียนต่อไปเลยการทำความสะอาดนะคะ ร่างกายให้ปราศจากความสกปรกที่อะไรคะ ที่น้ำละหมาดอันนี้ยาวนิดนึงนะคะที่น้ำละหมาดไม่สามารถชำระได้นะคะนักเรียนเขียนไปเลยคำตอบมีอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมหมดเลยนะคะที่น้ำละหมาดจึ๊ดๆไม่สามารถชำระได้นะคะ การกุสเป็นการทำความสะอาดร่างกายให้สะอาด กุสเป็นการทำความสะอาดร่างกายให้ปราศจากความสกปรกที่น้ำละหมาดไม่สามารถชำระได้นะคะอีกตัวอย่างหนึ่งข้อที่2นะคะกุสจะสมบูรณ์กุส อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะข้อที่2นะคะกุสจะสมบูรณ์ต่อเมื่อทุกส่วนของร่างกายทำไมคะ เปียกน้ำนะคะก็เติมคำว่าเปียกน้ำลงไปนะคะคำตอบมีอยู่ในสี่เหลี่ยมนะคะเอาคำตอบจากตรงหน้า62ที่เราอ่านได้เลยนะคะเปียกน้ำนักเรียนเขียนเลยนะคะครูเขียนไม่สวยนะคะ และข้อ3ข้อ4นะคะนักเรียนก็ลองไปอ่านหน้า62ดูก่อนแล้วก็ค่อยมาทำแบบฝึกหัดนะคะมีคำตอบทุกข้อเลยนะคะและตอนที่2นะคะฟัรดูของกุสมี2ประการจงบอกว่ามีอะไรบ้าง ง่ายมากเลย1ก็คือเนียต2ก็คือราดน้ำผ่านบนร่างกายให้ทั่วแค่2ข้อเท่านั้นเองนะคะให้นักเรียนเขียนลงไปนะคะเขียนแบบย่อๆนะคะ1เนียต2ราดน้ำผ่านบนร่างกายให้ทั่วเขียนแค่นี้ก็พอนะคะ การบ้านวันนี้นะคะให้นักเรียนอ่านในหน้า62นะคะเรื่องของการอาบน้ำวาญิบกุสอ่านทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะพร้อมเซ็นลายเซ็นนะคะให้ผู้ปกครองเซ็นลายเซ็นนะคะแล้วก็หลังจากที่นักเรียนอ่านเสร็จแล้วก็ทำแบบฝึกหัดในหน้าที่63มี2ตอนเท่านั้นนะคะตอนแรกคำตอบมีอยู่ในหนังสือนะคะในกรอบสี่เหลี่ยม4ข้อนะคะและตอนที่2ก็ง่ายมากๆเลยฟัดดูของการอาบน้ำกุสแค่2ข้อนะคะคือเนียดกับราดน้ำผ่านให้ทั่วนะคะวันนี้นะคะเราได้เรียนเรื่องกุสนะคะ กุสก็คือการทำความสะอาดร่างกายนะคะโดยที่น้ำละหมาดเนี่ยไม่สามารถชำระให้สะอาดได้นะคะ ก็คือเมื่อมีหะดัษใหญ่นั่นเองเมื่อมีหะดัษใหญ่จะต้องอาบน้ำกุสนะคะ สำหรับคาบนี้นะคะนักเรียนอย่าลืมกลับไปอ่านทบทวนอีกครั้งนะคะแล้วก็ทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะคาบหน้านะคะเจอกันใหม่นะคะอินชาอัลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ